ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่องมูทูเดย์นะครับ โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์นะครับในเรื่องของบอลนะครับ โดยเฉพาะ ใน แคมป์หรือว่าใน สโมสรทั้ง สิบแปด สโมสรของบุนเดสลีกาจากเยอรมันนะครับ คืนนี้เป็นคืนแรกสำหรับคู่แรกของฤดูกาลใหม่นะครับ ระหว่างทีม มึนเช่นกัตบัตนะครับ แล้วก็ทีมเยือนก็คือบาเยิร์นมิวนิกนั่นเอง ฉะนั้นทั้งสองทีมก็ถือว่าเป็น สองทีมที่คนไทยส่วนใหญ่ก็รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีนะครับ เมื่อ ฤดูกาลที่แล้วบาเยิร์นก็เฉือนชนะนะครับ เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหลายสมัยติดต่อกัน ฉะนั้นเรามาดูว่าใน ฤดูกาลใหม่นี้ทีมบาเยิร์นมิวนิกจะมีโอกาสได้ถือถาดแชมป์บุนเดสลีกาหรือเปล่า ฉะนั้นคืนนี้นะครับจะมีหนึ่งคู่ที่เตะก็คือทีมมึนเช่นกัตบัตกับทีมบาเยิร์นมิวนิกจะเตะในช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งของคืนวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ผมได้วิเคราะห์ในเรื่องของการเตะในเรื่องของเวลาในเรื่องของสีเสื้อในเรื่องของอักษรนำหน้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของดวงดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบันนี้มีแนวทางแล้วก็มีแนวโน้มที่ทีมไหนจะชนะหรือทีมไหนจะมีโอกาสแพ้ ฉะนั้นเรามารับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ ในช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับ ทีมมึนเช่นกัตบัตก็อักษรตัวแรกก็คือมอม้านั่นเองนะครับ ฉะนั้นมอม้าเนี่ยก็แทนดาวพฤหัสนั่นเอง ในทางทักษาดาวพฤหัสก็อยู่ในเรือนมนตรี ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่ามนตรีก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือหรือผู้มีอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นกรรมการหรือผู้ตัดสินหรือ วี เอ อาร์ ต่างๆ ก็ถือว่ามีโอกาสที่ สิ่งเหล่านี้จะช่วยทีมมึนเช่นกัตบัตได้นะครับแล้วก็ ดาวพฤหัสดวงนี้ในราศีจักรก็ตกในเรือนของกัมมะด้วยก็ถือว่าดีกัมมะก็แปลว่าภาระหน้าที่ที่ทำนั่นเองนะครับเรามาดู ทีมเยือนดูบ้างนะครับทีมเยือนก็คือทีมใหญ่ที่ก็คือบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงทีมบาเยิร์นมิวนิกตัวอักษรก็ตัวแรกนะครับก็คือตัวบอใบไม้บอใบไม้ก็อยู่ในกลุ่มของดาวพฤหัสนั่นเองนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสในทางทักษะก็ถือว่าอยู่ในเรือนมนตรีก็ถือว่าดีกับทีมบาเยิร์นด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสดาวดวงนี้ก็อยู่ในเรือนกัมมะเช่นกันก็เหมือนว่าทีมมึนเช่นกัตบัตกับทีมบาเยิร์นมิวนิกถือว่าอยู่ในเรือนอยู่ในภพในเรือนชะตาเดียวกันก็ถือว่ามีโอกาสชนะเสมอหรือแพ้พอๆกันฉะนั้นเราก็ต้องมาตัดสินด้วยการใส่สีเสื้อนะครับในเมื่อมึนเช่นกัตบัตนี่ครับอยู่ในบ้านของตนเองก็น่าจะใส่เสื้อ สีขาวเป็นหลักนะครับเท่าที่เราได้วิเคราะห์กันนะครับสีขาวก็แทนดาวจันทร์นั่นเองนะครับแต่ดาวจันทร์ในทางทักษะก็ถือว่าเป็นเดชนะครับก็ถือว่าตกเรือนชะตาที่ดีนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งนะครับที่มันเป็นไม่ค่อยดีก็คือได้ตำแหน่งเป็น มหาจุลนั่นเองนะครับก็ถือว่าตำแหน่งไม่ได้ใหญ่โตหรือ มีตำแหน่งยศศักดิ์แต่อย่างใดนะครับเรามาดูทีมเยือนดูบ้างนะครับทีมเยือนก็คือทีมบาเยิร์นมิวนิกในคืนนี้น่าจะใส่เสื้อสีแดงนะครับถ้าเป็นใส่เสื้อสีแดงก็ถือว่าเป็นอายุนะครับเรือนของทักษะนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยฉะนั้นผมมั่นใจในผลลัพธ์ของดวงดาวที่ได้วิเคราะห์ไว้ฉะนั้นทีมมึนเช่นกัตบัตน่าจะมีโอกาสแพ้ในสกอร์ ศูนย์หนึ่ง หรืออาจจะแพ้ถึง ศูนย์สอง ก็ได้ฉะนั้นบาเยิร์นมิวนิกในคืนนี้น่าจะมีโอกาสเก็บชัยชนะต่อมึนเช่นกัตบัตได้อย่างแน่นอนฉะนั้นสกอร์น่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกก็คือมึนเช่นกัตบัตแพ้ด้วยสกอร์ ศูนย์หนึ่ง หรือแพ้ด้วยสกอร์ ศูนย์สอง นั่นเองนะครับฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวสดๆได้เลยกับผมที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์เดียวกันคือ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก เดี๋ยวผมจะบันทึกไว้ใต้คลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว หากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาด คลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ร่ำรวย ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกๆคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป สวัสดีครับ